ฮัลโหล YouTube สบายดีหมู่เพื่อน มื้อนี้มาอีกแล้ว <laughs> คิงคองผ่านไป มาวันนี้เป็นเอ่อกระสือ เนาะกระสือเพอโผล่อยู่นครหลวงเวียงจันทน์อยู่ อ่า บ้าน อ่า อยู่นาควายเออ <laughs> ไปไปเบิ่งคลิปดูกัน มันจะเป็นกระสือหรือเป็นปอบหรือเป็นโพงหยังกะ ไปเบิ่งนำกันเองเนาะไปพิสูจน์นำกันกันเองเนาะใส่ สลิดหำยานในการรับชมรับฟังคือเก่าสละละไปเลย
นี่เนาะทุกคน เห็นแสงสีส้มๆแดงๆนั่นบ่มาบมาบมาบนะ นั่นเป็นใสเนาะ ก็บ่ค่อยเบิ่งนี่ก็สิชัดเจนอยู่แต่ว่า ชาวบ้านเขาเจ้า ถ่ายได้เนาะ ว่าอยู่บ้านนาควาย นครหลวงเวียงจันทน์ อันทางเทิงนั่นเป็นหัวเห็นบ่เป็นชัดเจนบ่พวกเจ้าว่า ถ้ามีแต่ข้อยสิเฮ็ดอันน่ะกรอบแดงๆแล้วบ่จำเป็นดอกมันแจ้งปานนี้เนาะ อ่ะตัดสินกันเองว่ามันแม่นแสงอิหยังกันแท้เนาะ ถ้าแม่นโพงมันจะเป็นไฟเนาะเป็นไฟก็เคยเห็นอยู่แต่ยังน้อยเป็นก้อนไฟมนๆน่ะลอยไปอันนี้มันมีหัวมีหยัง สันนิษฐานว่าแม่นกระสือชาวบ้านเขาว่าเขาถ่ายได้ เนาะ จริงเท็จอันใดก็ ใช้วิจารณญาณในการ รับชมกันเอาเองอะเนาะทุกคนเนาะ ข้อยก็พิสูจน์บ่ได้ดอกมันแม่นอิหยังเนาะ เพราะว่าข้อยก็บ่ได้แม่นคนถ่ายอ่าภาพนี้ได้ถ่ายภาพได้แม่นชาวบ้าน บ้านนาควายเนาะขอขออนุญาต เอาคลิปมาณที่นี้ด้วย
เป็นจั่งใด เบิ่งแล้วแล้วก็ อ่า คือเก่าหั้นแหละ ใส่สลิปยานกันเอาเองเนาะมัน มันแท้มันเท็จแนวใดเนาะว่ามันเป็น ของแท้ของเทียมเนาะ แต่ว่าโอ้ชัดเจนหลายคลิปนี่ คนถ่ายก็บ่ฮู้ว่าแม่นไผเนาะขอเด้อเด้อคลิปเด้อ ขอเอาลงแหน่ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย